โอ้ยวันนี้นะคะ หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะวันนี้ก็พามาเอ่อคณะลิเกที่กำลังโด่งดังอยู่ขณะนี้นะคะ นั่นก็คือศรรามน้ำเพชรค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูดำดงกันนะคะ ทุกคนตามมาเลยนะคะ โอเค
เนตรชนกเพชรวิเชียรครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ฮิ
เอาควายดำทองเอ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ฮิ
เอาควายดำทองเอ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ย
ตาพอ น้องวัวใหญ่อะเอ้ยเอ้ยใครพูดใจ
เฮ้ โย
เราต้องพาเออ
เฮ้ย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 
เราต้องพาเออไปแล้วก็เดินไปเลยไอ้ใหญ่อะเอ้ยไอ้
เออไม่บ้าจริงเล่นไม่ได้ครับตัวนี้
เอาล่ะ โอ๊ยไม่ไม่ให้ถ่ายหรอก
ไปแล้วครับตอนนี้เธอต้องการหาเนื้อคู่
อ๋อเฮ้ โย
ดูที่ว่าเธอจะ
ฮิ
เจอหรือไม่นะ ตอนนี้ผู้นี้ก็กำลังตามหาพานทองยังไม่เจอพานทองเลยครับนี่ เอาเฮ้ ระหว่างทาง และแล้วเฮ้ย
โบกมือทักทายเขาหน่อย
โอ๊ยพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วโอ๊ยเสียงดังเกิน
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
พอแล้ว ขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ พอพวกเรากำลังสบายตบมือพัน พอพวกเรากำลังสบายตบมือพัน
เริ่มไม่ตบแล้วเฮ้ยไม่ตบแล้ว
ไม่เอาอะ หนูหนูไม่หนูไม่เจอผู้ชายอะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
นาน อยู่ในป่าในดงมาตั้งหลายปีไม่เคยมีเมีย
ทุกคน
เจอผู้หญิงรูปงามหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน จะหาเมียแถวๆนี้แหละเดี๋ยวพานทองค่อยหา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ผมชื่ออะไรครับ
เอาหนูจะรู้พี่ไหมเนี่ย
คุณ คุณชื่ออะไรครับ
เอาหนูชื่อเอาชื่ออะไรนะ อันนี้ไง พี่เอ้ย เขาหลังน่ะบอกน้องข้างหลัง น้องหูไม่ค่อยดี
นี่ไงก็บอกอยู่ข้างหลังอยู่นี่ไง
พี่ไม่ ไม่ต้องมาหยอกอะ
มีแฟนยังครับเนี่ย
โอ้พี่อย่ามาพูดเลยนะ
เอา
น้องสวยก็น้องก็เลือกกันเนี่ย
ผมพอจะเป็นตัวเลือกให้ได้หรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้แล้วก็คิดก่อนแล้วเนี่ย
นะ อะไรนะ
หนูก็ต้องคิดก่อนแล้วนะ
คิดก่อนคิดหลังยังไงผมก็ขอเป็นตัวเลือกหน่อย
โอ้ยไม่ต้อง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 ไม่เอาอะ
คุณแต่งตัวสไตล์อะไรครับเนี่ย มันดูผสมปนเป เหมือนน้ำปั่นยังไงก็ไม่รู้
คุณพี่ เดือนนี้เป็นเดือนอะไร
เดือนเอ่อกุมภาพันธ์ฮะ
อ้าวกุมภาพันธ์แล้วพี่นึกถึงอะไรนึกถึงอะไร นึกถึงวันอะไรสำคัญเลยสำคัญเลย
นึกถึง วันหวยออก นี่
สิบสี่กุมภาพันธ์อะไร
สิบสี่กุมภาวันก่อนหวยออก
วันเพ็งเม้ง
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วันแห่งความรัก
นี่ก็กุมภาแล้วอยากจะมีคนกุมมือมั่งไหมครับ
ไม่เหนียวแล้วนี่
ยังไม่มีคนกุมมือเลย คุณน่ะวันนี้อย่าเล่นดีดมั่งนะจากเดือนกุมภาจะเป็นถูกจับกุมเอานะ นี่ หันมาคุยกับผมสักนิดเถอะครับ
พี่จับเนื้อหนูเนื้อตัวหนูทำเพื่อ
ฮะ
พี่แต่เนื้อตัวหนูทำเพื่ออะไร
ก็ เอา
อย่าลุ่มล่ามได้ไหม
ก็ผมชอบอะ
เออน่าชอบอะ
นิดเดียวเถอะครับคุณผู้หญิงอย่าเล่นตัวให้มันละ
เอาละครับเริ่มทันแล้วครับ
โอ๊ยตายแล้ว
นิดเดียวเถอะครับคุณผู้หญิง
ไม่ให้อ่ะ
เดี๋ยวผมไม่ว่างนะเดี๋ยวผมจะไปคันสักแป๊บ มาคันอะไรของมันวะเนี่ย
พี่ เอา อมโอคันแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่อะ
เออคือ
ไม่ใช่น้องหงหนูล่ะ
รีบๆไปเถอะครับคุณไปผ่านดงหมามุ้ยมาเปล่าเนี่ย
อะไรนี้คุณพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหันไปให้ดูหน้าไหม
ฮะ
แล้วเราก็เป็นแฟนกัน
ได้เลยครับหันเราต้องคุยปากหน้าประจันหน้ากัน
หนึ่ง สอง วง แสง
โอ้โห เอาแล้วครับ
แสงไฟอ้าวเฮ้ย
เอา เอ้ เอาแล้วครับ เห็นหน้าตาแล้วใครจะรักเธอลง หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ โอ้ไอ้หนูหมุนตัวเลยลูกหมุนตัวหน่อยจ้าเฮ้ยว่า อี เอา เอ้ อยู่ไม่ได้เลยเฮ้ เอ้ย
ช่วยกูด้วย
เอาแล้วเฮ้ยโอ้เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่รู้จะตกใจใครถูกเลยเว้ย
ไม่ต้องกลัว
ใครสักตัวเข้ามากูฟันไม่เลี้ยงอ่ะ
นี่แหละค่ะ
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย มึงฆ่ากันแล้วอ่ะ
อะไรแม่รางวัล
โอ๊ย
แล้วมาอยู่ใกล้กันซะด้วย
ฮะ ฮะ เปิดหน้าดูหน่อย
ไม่ใช่หน้ากากมันแต่งหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเร็วๆอย่าขัดใจแม่
เขาจะหยิกหน้ากู ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาบอกดูหน้าดูดูใกล้ๆหนึ่งที
ไม่ตอบด้วย ขอบคุณครับ
ไม่ได้ถ่ายหรอก
เฮ้ยให้ถ่ายหน่อยสิ
ไม่ ไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วเว้ยข้าวต้มมัดของกูแท้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ได้ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ด้วยมึง
ฮะ
เดี๋ยวมาตรงนี้ด้วย
ได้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  ขอบคุณครับ เอาผมด้วย
โอ้โห
โอ้โห พี่จริงๆแล้วผมออกตั้งแต่ฉากแรกๆแล้วนะทำไมแต่งตัวดีๆไม่ค่อยได้รางวัลกับใครก็เลยว่า อยากให้ผมเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
เออคนที่ไหนอะ รู้เลยอะ
เอาพี่ฝากนะ
ฮะ
ฝากนะเอาไปเก็บ
นี่ไปไกลๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมามั่วเรื่องตังค์กับกู
ไปไป
เดี๋ยวไม่ตังค์ล่วงแล้วมันมั่วกันอีกมึงอ่ะ เอ้า แล้วมึงทำเขาเกี่ยวกูแตกไหมเนี่ย ใช่เปล่า เขาเพิ่งให้กูมามึงนี่ล้างมหารว่ะ
ทีนี้พวกมันไล่ปั๊มกู วิ่งแทบไม่ทัน
เอาแล้วมึงทำไมไม่คุยกับเขาดีๆอ่ะ
กูคุยดีๆแล้วเขาไล่ปั๊มกู
ผู้หญิงคนนี้ มึงไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบงั้นเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออมึงจัดการเลย
ขอบใจมากเพื่อน
กูไปก่อนนะ
เออ
ขอให้ ครบทุกส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนอะไรมึงเขาทุกส่วน
ขอให้อยู่ครบทุกส่วนนะนะ
ไอ้จริงนะ รัก
เออเออเออรักกันรักกันรักกัน
รักกันรักกันอยู่ด้วยกัน รักมึงจังเลย
ดีแล้วล่ะปนปนซะมั่งจะได้กินง่าย
น้อง
โอ้โหน้อง โอ้โหเรียกน้อง
หนู
อุ้ยหนูนี่กูฟาดเลยนี่กูฟาดถนัดมือเลย
ตัวตัว
ไม่
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ถูกใจมึงเลย
เออต้องพูดแบบเนี้ย
เธอ สวยจังเลยอ่ะ
โอ้พูดจริง
ขอร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหมจริงป่ะ
ได้ จริง
เจ้าฮะ
เอาบุญร้อง
อะไรนะ จัดไป น้องไม่มีอะไรเดี๋ยวชวนกูคุยตรงนี้ เจ้าอ่านค้าง ลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นยังตา กลางจันทร์คนข่าวเล่าว่า อย่าให้ตา ทำหน้าสองคน
โอ เน โนโนเน โอ เนโน เน โฮ เน โอ เน โอ เน
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง
โอ เน โน เน
เขาร้องอะไร
โอ เน โอ เน
โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ย ไม่มีมือหยิบวันนี้ น้อง ร้องบ้าร้องบออะไรเนี่ย
พี่ โอ๊ยก็เสียงมันสูงเนี่ย
หน้ามาคุยกันเร็ว
พี่พี่หนูได้ข่าวว่าพี่ท้องเสียเหรอ
ใช่
วันนี้พี่ตดกี่ข้อกี่รอบแล้ว
กูไม่รู้อ่ะนับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
นี่นี่นี่พี่หนูหนูมีทริคนะเอาจริงเอาจริงเพื่อนกูมีทริค
อะไร ไง ทำไงทำไง
นี่มึงกลับบ้านไปอันนี้ฟังได้เป็นวิทยาทานใครท้องเสียบ่อยๆกลับบ้านเนี่ย
อ่ะฟังฟังคนท้องเสีย เออ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
ปอกไปเนี่ยพร้อมเปลือกเลยนะมีเครื่องปั่นใส่เครื่องปั่น ไข่ขาวไข่ดิบ ต่อเข้าไป เปลือกกล้วย เปลือกกล้วยสีเขียวนะต้องเอาสีเขียวปอกเปลือกเข้าไป ถ้าต้องต้องต้องเอา ต้องต้องถ้าว่าตัดเปรี้ยวหน่อยก็ต้องเอาส้มส้มเข้าไปใส่เข้าไปทั้งลูกเลยไม่ต้องปอกเปลือกนะ
เออ
ใส่เข้าไป นั่นแหละแล้วก็ปั่น
ไป
เหยาะแม็กกี้นิดนึง ไอ้นี่ฟังก่อนฟังก่อนเหยาะแม็กกี้นิดนึงแล้วก็ปั่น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 ให้ละเอียดเลย
เออ
เอาออกมาปุ๊บไปใส่ไมโครเวฟ เวฟให้ร้อนเลยนะให้ควันขึ้นเลยนะ
อืม
ให้ควันมันขึ้นขึ้นเลยพอเอาออกมามึงเอาออกมาจากไมโครเวฟเนี่ย
เออ
มันร้อนใช่ไหมล่ะมึงเอาไปน็อกในตู้เย็นอีกรอบ นี่น็อกพอน็อกปุ๊บปิดตู้เย็นสักประมาณเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงด้วย
มึงนับไว้เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้เจ็ดชั่วโมง
เออ
เปิดออกมามึงเอาออกมาเลย
เออ
แล้วก็เททิ้งซะ
แล้วมึงจะให้กูไปปั่นทำเหี้ยอะไร หายมัวจะทำตามมึงกางเกงในกูเหลืองพอดี หันหน้ามาคุยกัน
จะนับหนึ่งถึงสามหันหน้าไปคุยกัน
หันมาเถอะ
อุ๊ย อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยสกปรกอีกแล้ว ว้าย
นะ
มือเหม็นมือเหม็น
ตั้งใคร
ตังกู
สองรอบแล้วนะมึงเนี่ย ตังขาดีๆมึงรู้ได้ไงตังมึง
ตังกู นี่กูรู้สึกได้ว่ามันหลุดไป
อาตังนะ ขัน
หนึ่ง ไอ้นี่ไม่ใช่เนื้อคู่ของหนู
หันมาเดี๋ยวจูบเลย คันนะ
สอง
หันมาได้แล้ว
อุ้ย มันเหม็นเค็ม
หันมาได้แล้วเร็ว
พี่ไปจกอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้จกเลยมันคันนะ ไปโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แกล้งมัน
หันมา
แหละ พี่ ขี่น้อยออกไหม
ไม่มีไม่มี
สอง อีนี่มันทะลึ่งมันทะลึ่งมันมันลามกจกกระเปดมากเลยนะมันมันจกอะไรมาให้น้องดมอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ไปไปไป ไป
ดูโอ๊ย
ไปแล้ว โอ้ เฮ้ ใครเห็นแล้วจะรักได้ยังไงครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้ เฮ้
ไม่เจอพานทองเลย
ต่างฝ่ายต่างวิ่งหนี เอาเฮ้ พยายามวิ่งหนีครับนางดำดงก็พยายามวิ่งตามมา เอาเฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
แล้วเฮ้ย
อะไร เฮ้ย ไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่ซื้อได้มาเยอะแล้ว ไปขายข้างล่างเลยไปไปใครให้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่เด็กขายของ ลิเก
เอ้าใครเนี่ย
นี่ไงเปียกไง
ไอ้เปียก
เปียก
เดี๋ยวโอ้โหทำหลายอย่างเลย ลิเกก็เล่นของก็ขาย
ไม่ได้ขายของเอามาให้
เอาเข้ามาให้
เอามาให้อะตอนไปหาพานทองอะไปเจอผู้หญิงคนนี้ นี่นี่เนี่ยคนนี้คนเนี้ย
แล้วมาวิ่งเล่นอะไรกันอย่าบอกนะว่าเจอ
ไม่ใช่ เขาไล่ปั้มมา
ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาไล่ป้ามผู้ชาย
นี่แหละผู้หญิงคนนี้แหละรูปร่างก็สวยแต่ไล่ปั้มผู้ชายก็มองฉันไม่ชอบเลยหนีมา
พูดจริงเหรอเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง มันเห็นในความหล่อของกระหม่อมมันเลยไล่ปั้มมา
ไอ้ไอ้อัปลักษณ์
แหมมันสวยตายในหมัดหมา ดูหน้ามึง กระจกไม่พอต้องอ่างล้างตีนเลยหน้ามึง
อย่าไปว่าเขาว่าเป็นผู้หญิง
ไม่ชอบอะรูปร่างก็ดีไม่น่าทำแบบนี้เลย
เออ พูดจาเนี่ยให้เกลียดเขาหน่อย
ให้เกียรติ ไม่มีเกลียด
เดี๋ยวเข้าไปคุยเองเข้าไปถามก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คุยกับเขา
มันจะเจอไหมเนี่ยพานทองเนี่ยโมมาวิ่งเล่นกัน สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณผู้หญิงได้วิ่ง ตามผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราแค่หยอกกัน
อะไรนะครับ
เราแค่หยอกเราแค่หยอกกัน
แค่หยอกกันนิดหน่อยเหรอครับ
ทรายถูก
แล้วคุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มี
ถ้ามีธุระสำคัญเนี่ย ผมจะได้ คุยด้วยแต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีธุระอะไรเนี่ยผมจะได้ขอตัวก่อน
ไม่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  อย่าเพิ่งไปได้ไหมเรามาคุยกันก่อนได้ไหม
เอ่อก็ แต่ว่าเราเพิ่งจะเจอกันนะครับก็ไม่น่าจะมีธุระอะไรกัน
มีขอปรึกษาหน่อย
ถ้าอย่างนั้น ผมรบกวนคุณขอโทษนะคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
เอาแหละ พอโดนตัวหนูไม่ได้ไม่ได้หันไปเดี๋ยวเขาวิ่งหนีเดี๋ยวแอบดูใต้นี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่ ไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว ทำอะไรของมึง
ตอนไหนไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
โอ้โห แสดงว่านอกจากเบลแล้วต้องมีคนท้องเสียอีกแน่ๆเลยนะ
น่าจะนั่นแหละ
โอ้
โอ้โห หล่อมากเลยนะ โอ้โห อืม อ้าวชุดสี
คนอะไรมีสองปาก
เสีย
สีทองหรือเปล่า สีส้มหรือเปล่า
มึงคุยกับใครน่ะ
ว้าย เอาแหละผู้ชายคนนี้ไม่คันด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของหนูละเมื่อกี้หนูลงก้มก้มไปใต้นี้นะเขาหยอกน้องด้วยนะ เขาแลบลิ้นลองหนูเลยแน่
ใครแลบลิ้นหลอกไปพระองค์ท่านไหนบอกไม่ชอบไงไปแลบลิ้นหลอกเขาทำไมอ่ะ
จริง
ใครจะไปแลบลิ้นน่าเกลียด
ไม่ชอบแบบนี้หรอ
เปล่า
ชอบเปล่า
อยู่เฉยๆเนี่ย
พงไม่แลบ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยรอเขาหันหน้ามาเนี่ย
แล้วใครแลบลิ้นล่ะ
เออ
ไม่เป็นไร
เอ้ย โอ้ย นั่งดีๆสิ
ทำไมอ่ะ
เออจะไปแลบลิ้นทำไม คุณครับผมว่าคุณน่ะหันหน้ามาคุยกันเลยดีกว่า
ลองมาดิ
มาดิถ้ามึงกับคนก็ตายอ่ะ
ลองมาดิ
มาดิ
มา
เป็นอะไร
มาเลย
ไม่แช่ เป็นอะไรกันกลัวอะไรกัน
สองขน
ลอง
เออ
เข้ามากูเฟี้ยงด้วยลองกองจริงด้วย
ไหนลองกอง
มึงไม่เห็นหรอกมันมีสองเม็ด
แล้วไม่กินให้หมดมันจะเก็บไว้ทำไม
เงาเก็บไปฝากเมียที่บ้าน
เฮ้ยลองกองกับกล้วยตีนเต่า
นี่มันน่าเห็นมันนี่
ดูแล้วไม่มีเนื้อนะ
เล่นเล่น มึงยังมาขาม
อนาถอ มีแค่เม็ด
ฮะ
ไม่มีเนื้อเลย
เม็ดเม็ดกล้วยด้วย ดำดำเล็กจิ๋วหลิว
นี่นายเป็นพวกใครจะเนี่ย
เล็กกระปิ๋วหลิวหนึ่ง
คุณครับ
ไม่ต้องพูด
เออประกาศลบอยู่
มึงดูดิ มันกำลังว่าเรื่องไรเม็ดกูอยู่เลยเนี่ยแต่คนในประกาศบอกขอเชิญครับขอเชิญมาจัดได้เลย หายได้แต่คนดูเข้าใจผิดมาควักของกูทำไม
ก็ให้ให้ไปเถอะ
ไม่เอาเรามีเรื่องนี้
เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหันไปแล้วนะแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีแล้วนะ
ครับคุณ ผมจะวิ่งหนีคุณทำไมเล่าผมก็รอคุณผู้หญิงหันหน้ามาอยู่เนี่ย
เรา เราสวยมากเลยแหละ
ใครบอก
โอ้ยทุกคนน่ะ
หลวงพ่อบอก
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับกู
ครับ
ว้าย
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาเอาเอา ไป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 กูเหม็นหน้ามึงไป
มึงไม่อยู่หรอกครับอัปลักษณ์มึงอะ
รูปร่างเหมือนหมา หน้าตาเหมือนลิง แขนขาเป็นจิ้งเหลน ไอ้อัปลักษณ์ ไอ้แจ็คเลี้ยว
โอ้ไม่ให้สองนิ้ว
มึงเห็นไหมนะคนดูก็ชอบใจอะ มึงด่ากูเจ๊งเลี้ยวอะกูยิ้มใหญ่เลยอะ ทำไมอะกูเกิดมากูไม่สมประกอบแล้วกูผิดตรงไหนอะ โอ้ยอยากจะเหมือนคนอื่นนะ ถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยวอะ มันก็เลี้ยวไปล่อมือให้เมียปีได้แล้วกันนะ ต่อพงอะ
มือ มือให้เมียปี มือให้เมียปี
รวยเลย ไม่ดีอะ
พูดผิดพูดถูกอีโก้
เมียมือปี
เออ
ไปไป ผัว
เล่นเร็วๆรถเวทีเขามารอแล้ว
คณะใครนะ
พระเอกคอนเสิร์ตเบิร์ดคมระบวย
เบิร์ดคงไทยทำไมเขามาไวจัง
เขามาไวที่เอ้าเขาไม่มีงาน
เขาอาจจะเลิกเร็วก็ได้
มีเบิร์ดไม่มี ไม่เชื่อโทรถามเจพรได้เลยเนอะ นี่เป็นไงกูรู้จักหมดเลย
เออเป็นคนฟังฝางนะ
เอาละ
ฟังฟัง
คุณผ่านหน้ามาได้หรือยังอะ
ไป
three three แล้วก็จับมือไว้แล้วก็มาไว้ตรงหัวใจ
คุณ ไม่ต้องหัน ไปตัวอะไรเนี่ยไปตัวอะไรเนี่ย
ไม่ตัวอะไรหรอก
อ้าวเฮ้
ไป ไป ช่วยด้วยอย่าตามมานะ
ก็มาดิครับ
อ้าว
ช่วยด้วย
เฮ้ย
หนักรองเท้า
เอาแล้วครับใครจะอยู่ด้วยครับ หาที่หลบแล้วครับตอนนี้พระเอกศรราม
ไม่ไม่เอา
เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย เอาครับมองหาใหญ่เลยครับ
อย่าเข้ามา
จะเข้า
ไป
ไม่ไปหรอกทำไมจะไปก็คือจะไปทำไม อ้าว
ออกไป
เฮ้ย
อยู่บ้านฉันเลย
ไป
พูดเยอะพูดเยอะ
นะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยไอ้เปียก เอาไป
ไม่
นี่ไม่รู้จักกัน อย่ามาถูเนื้อต้องตัวกันด้วย ไปไป ไปเลย แล้วไม่รู้จักกันเธอเป็นใครเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ ปล่อย บอกให้ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหม
ปล่อย
จะปล่อยไม่ปล่อย จะปล่อยไม่ปล่อย ได้ไม่ปล่อยนะ
ไม่ไม่ไม่เอา จับเลย
ได้
คุยอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่ปล่อยใช่ไหม ไม่ปล่อยใช่ไหม
มันคือแบบ แบบไม่เอาไม่เอามือตบได้ไหม ไม่เอามือ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ไม่ ไม่ได้
อืมอืม
โอ๊ย
ไม่ปล่อยใช่ไหม
เอาเลย สบาย
พูดไม่รู้เรื่อง
สักวันกูจะเลิกกลัวมึง
คุยกับใครอ่ะ
นาคี
จะเลิกกลัวได้ไงว่าคนมันกลัว
กูชิน
ไปรับรางวัลก่อนไหม อะไร
โน่น
โอ้ยเป็นใครเนี่ยรู้จักหรือเปล่าเนี่ย
อะ
เป็นใครเนี่ย
มาบอกว่าชื่อดำ
แล้ววิ่งหนีกันทำไม
ชื่อดำดงก็ดีแน่เป็นอย่างเงี้ยไปวิ่งหนีได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ามึงกลัวกูเหรอ
เฮ้ยกลัวคนให้รางวัลมึง เออไม่มีคิวเลยอะ
คุณตี คุณ ขอบคุณพี่แอนนะคะขอบคุณบ้านบุญนะคะ
ไม่ใครครับ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกมึงไงง้อ
หัวหน้า
เฮ้ยมึงเล่นฮาวะเมื่อกี้ ขำคืนกันคืน เอาไปอีกรอบมึงมาอีกรอบมึง เอาให้หักไป
หัวหน้าเบลมีเรื่องอะไรจะบอก
ว่า
เบลคิดติด ติด
อ๋อได้ติ๊บ
เห็น เห็นหน้ามัน
แม่เอ้ย
ทำ
สมองมึงอะ
ทำหน้าเหมือนตอนรู้ว่าเมียพาลูกหนีออกจากบ้าน
มันตกใจจริง มันเล่นไม่เอาหาเล่นแบบเสียชีวิต
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
เป็นคน
อย่ามาเนียนพูดไม่รู้จักกันนะ
ไม่ต้องเนียนแม่ไม่ต้องมีเนียนรู้จักกันหรอกค่ะ
ฉันไม่รู้จักเธอ
เนื้อคู่
อย่ามาชี้หน้านะ
เนื้อคู่
ใครเป็นเนื้อคู่ฉันไม่ใช่หรอกเนื้อคู่ฉันรูปร่างจะอัปลักษณ์ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เอาไปแล้วหรอกจ้ะ เราชื่อ คิ้วอะไร คิ้วอะไรคิ้วคิ้วอะไรมันแตกตรงไหน
ค่ะและนี่คือภาพบรรยากาศนะคะของงานวันนี้ที่ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะฝากด้วยนะคะทั้ง ช่องสีฟ้าสีแดงสีดำนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเจอกันนะคะคุณผู้ชมทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ